บุญกันทั่วหน้าวันนี้ เบสไปไหนแล้วอ่ะขอบคุณครับ
ครับขณะนี้ที่วัดราษฎร์บำรุงศักดิ์นะครับร้อยตำรวจโท
ครับหนึ่งสองสาม
กิตติคมประสิทธิ์นะครับได้อุปสมบทเป็น พระเรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็กำลังถ่ายรูป ร่วมกันกับคณะผู้ที่มาอนุโมทนา
ไม่ทันแล้วล่ะ อย่าอย่าคิดจะไปตามมันไม่ทันละ
ในการอุปสมบทในครั้งนี้นะ บางท่านมีธุระก็
อ่ามาต่อยฝั่งโน้นอ่า
แห่พระ นาคเข้าพระอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับไปบางท่านที่มีเวลาอยู่ก็ยังอยู่เป็นเพื่อนของจนกว่า นาคอุปสมบทตอนนี้อุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ที่
เถิบออกนิดนึงก็ได้พี่จันเถิบมานิดก็ได้
หน้าพระอุโบสถวัดราษฎร์บำรุงศักดิ์
ออกอ่ะ
ตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับวันนี้วันที่สิบแปด
อ่า อ่าหนึ่งสอง
วันที่สิบเจ็ดนะครับ
สาม
เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับอยากอยากจะเข้าไปใกล้นะ
เอานะหนึ่งสองสาม ลง พูดออกมาก่อนนะ
ครับอันนี้ก็
ถ่ายให้ด้วยถ่ายให้
พระนะครับพระก็ได้ยืนถ่ายรูปร่วมกันอันนี้เป็นเป็นญาติผู้ใหญ่นะญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายพ่อซึ่ง
ครับหนึ่ง
ก็ไม่ได้พบหน้าค่าตากันมานานและการอุปสมบทครั้งนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับเนื่องจากพระ กิตร้อยตำรวจโทกิตติคมประสิทธิ์นั้นต้องการที่จะอุปสมบทเพื่อตอบแทนบุญคุณบิดา
อ่ะไปอีกเร็ว
ซึ่งได้เลี้ยงดูมาเป็นผู้ให้กำเนิดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ป่วยอยู่อายุเก้าสิบปีป่วยอยู่ไม่ได้นำ ไม่ได้มาเป็น
เอาไป
สักขีพยานแล้วก็ไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีบุตรชายที่ได้อุปสมบทในครั้งนี้แต่ว่าทาง
มา หนึ่ง
พระก็ได้ตั้งใจไว้แล้วก็จะ บำเพ็ญตนนะครับในสมณะเพศให้ดีที่สุด
ไอ้น้องไปไหนคนนั้นไหนอะ เอาไลน์
หมดยัง
ครับวันนี้ก็ขอยุติการการถ่ายทำนะครับ ที่วัดราษฎร์บำรุงศักดิ์เนื่องในงานอุปสมบทบวชพระ กิตติคมประสิทธิ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ